สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ อันนี้จะเป็น amazfit t rex pro อาการเสียก็คือเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าซ่อมส่งมาซ่อมอาการเปิดไม่ติดตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอเช็คเครื่องก่อนส่งกลับให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกว่าเสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็เครื่องดับนะครับ แล้วกดปุ่มเปิดเครื่อง เปิดยังไงก็ไม่ติดนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ไม่ดับแล้วนะครับ เนี่ย เครื่องไม่ดับแล้ว แล้วก็ชาร์จเข้านะครับชาร์จเข้าสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบก่อนส่งกลับนะครับ อันนี้ปุ่ม down นะครับ ปุ่ม down กดได้ครับ ปุ่ม up ครับ กดได้นะครับ ปุ่ม back กับปุ่ม select นะครับ สามารถกดได้เครื่องไม่ดับแล้วนะครับ ทดสอบทัชสกรีนซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวานะครับ นี่ขวาซ้าย ขวาซ้าย นี่ลงขึ้นนะครับ นี่ขึ้นลง ก็เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ เดี๋ยวก็ส่งกลับให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ใครที่สนใจซ่อมนาฬิกาติดต่อมาที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ขอบคุณมากครับ